สวัสดีเด้อมื้อนี้ ฝนที่ตกยามบ่ายเขาบอกว่าฝนที่ตกยามบ่าย ป้าก็ฟ้าวฟ้าวมาลงเอ่อ มันฝรั่ง มาปลูกมันฝรั่งไว้ อันนี้มันฝรั่ง เบิ่ง นี่ มันฝรั่งมันฝรั่งของปีที่แล้ว โอ้ยบ่แม่นของปีที่แล้วหรอก ของมันฝรั่งของต้น ปีนี้แหละ ซื้อมาแล้วกินบ่เบิดมันมันแตกหนอคาบ้านเลย ก็เลยที่เอามาปลูก หัวหนึ่งหัวหนึ่งมันก็จะเวลาปลูกมันก็จะเป็นอย่างนี้เฮาก็สิบ่ฝังไปทั้งหัวเด้เพราะว่า เฮา ถ้าฝังไปทั้งหัวมันก็จะแย่งกันเฮาก็ตัด เห็นบ่มันจะเป็นอย่างนี้แม่นบ่ก็ตัดตัดเอาตามนอตามนอตามนอมันมีจากนอก็ตัดเอาแต่บ่แม่นตัดเอาแต่นอเด้ต้องตัดเอาเนื้อเนื้อมันฝรั่งมันไปนำสมมุติว่าอันนี้เด้อ อันนี้ก็เบิ่งเบิ่งว่าหยังเป็นตาตัดได้ก็สิตัดไปก่อนตัดไป ตัดไปก็ ตัดไปนึงตัดไปตัดไปให้มันเป็นแบบเคิงๆแบบเนี้ย นี่เป็นเป็นเคิงๆแบบเนี้ย เห็นบ่มันจะเป็นเคิงๆแบบนี้ เสร็จแล้ว อันนี้มันจะได้สองนอ นี่มันจะได้ประมาณสองนอเห็นบ่เราก็ ตัดอีกแบ่งเคิงอีกให้มันมีเนื้อมันมีเนื้อของหัว หัวมันฝรั่งติดไปนำมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ นี่เป็นลักษณะแบบนี้เลย เมื่อปีที่แล้วลองไปปลูกเบิงโอ้ คิดว่ามันสิบ่ได้กินโอ้ยมันได้กิน ปลูกยังไง อันนี้ก็ที่ฝังดินฝังดินเสร็จ ฝังดินเสร็จก็จะเอาไม้ทิ่มๆไว้ให้รู้ว่าเออมั่งนี่มันฝรั่งเพราะบางที นอมันขึ้นฟ้าขึ้นเร็ว ฝังไปรถฝังฝังตามแนวตามแนวไป เสร็จแล้วก็ที่เอาไม้ปักไว้ด้วยเพราะให้มันรู้ว่า มองใดมองใดที่เราฝังไว้ ถมไว้แบบนี้เลย ปลูกปลูกให้ทีๆกันก็ได้ แต่ปีที่แล้วป้าปลูกป้าบ่ฮู้ได้ป้าก็ปลูกไว้พอปลูกไว้เสร็จแล้วมันฝรั่ง เวลานั้นหัวมันที่นูนหัวมันที่นูนขึ้นมาเหนือดิน พอหัวมันนูนขึ้นมาเหนือดินนะ ป้าก็บ่ฮู้บ่ป้าก็ปล่อยมาเลยเวลาเขากินนะอีหัวที่มันนูนมาหัวดินนะมันก็เป็นแบบแห้งๆแกนๆ ลุงเลยบอกว่า เวลาหัว หัวที่มันนูนขึ้นมาเหนือดินนะเราต้องคอยโกยดินนะกบหัวมันไว้กบหัวมันไว้แล้วหัวมันก็สิ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมันก็สิออกหัวเยอะกว่านี้ถ้าเราบ่กบหัวปุ๊บหัวมันแห้งมันแก่นมันก็บ่ใหญ่มันก็ได้แค่นั้นน่ะ ปีที่แล้วป้าบ่ฮู้ได้ปีนี้สิเฮ็ด ปีนี้สิเฮ็ดถ้าเห็นหัวมันปุ๊บก็ที่ที่โกยดิน ที่โกยดินอ่า หมกหัวมันไว้ หลาย ต้องฟ้าวปลูกเพราะว่า มันนานแล้วย้านหัวมันตายก่อนมันนานหลาย โอ้ยมื้อนี้บ่งามเลยมัดหัวกระจงกระจุกเลยเพราะเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นเสร็จแล้วฟ้าว นี่งานบ้านยังบ่ได้เสร็จเด้ฟ้าวมาเฮ็ดมื้อนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวฝนมันสิตก <coughs> ดีนะเมื่อวานนี้ปลูกอันนั้นไปแล้วปลูกเอ่อ ขึ้นช่าย แยกขึ้นช่ายไปแล้วเมื่อวานนี้แต่ก็บ่ได้รดน้ำดอกเพราะว่า ดินมันก็ชุ่มๆอยู่รดไปย้านมัน ย้านพอมันหนาวแล้วมันสิเฮ็ดให้มันหนาวเกิน ว่างโพดบ่จักสิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น นี่ถ้าอยู่ถ้าอยู่เมืองใหญ่ๆที่แบบว่าคนไทยอยู่เยอะๆก็สิเป็นตาม่วนอยู่มีหมู่ อันนี้มาอยู่นี่บ่มีหมู่ดอก บ่มีคนไทยอยู่ จะปลูกมื้อนี้ก็จะปลูกเป็นแนวไปเลยปลูกเป็นแนวไปแนวนี้แนวนี้แนวนี้ไปมันฝรั่งมันก็จะมี มีสองมีสองแนวเด้ อีอีแนวนึงมันจะเป็นสีแดง อีแนวสีแดงนี่ก็แซ่บเด้ แซ่บแต่ว่ามันจะเป็นลูกน้อยๆ แต่ มันก็จะมีอีอีอีสีขาวมันก็จะมีสองแนวแนวลูกป้อมๆ กับ อันนี้ อันนี้แนวลูกใหญ่ๆแนวลูกใหญ่ๆนี่บ่ฮู้นะเดาเอาน่าสิเป็นพันธุ์หนักพันธุ์เบาของบ่อันนี้เอามาเฮ็ดเฟรนช์ฟรายได้ลูกใหญ่ๆเงี้ย มาเฮ็ดเฟรนช์ฟรายส่วนลูกน้อยๆเนี่ยก็มาเฮ็ดมันบด เฮ็ดมันบดได้เอามาผัดได้มันจะเป็นลักษณะหน่อๆแบบนี้เลย เฮ็ดไปส่ำนั้นแหละ มันว่างเนาะ เฮ็ดให้มันเบิดเวลาไปมื้อมื้อหนึ่งมื้อมื้อมื้อหนึ่ง แล้วมื้อเมื่อวานนี้รัฐบาลเขาประกาศล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งแล้ว ยังดีนะเมื่อวานก่อนได้ไปซื้อเสื้อผ้าไว้ใส่หน้าฮ้อน ถ้าบ่งั้นก็บ่ได้ซื้อเลยเพราะเขาถ้าเขาล็อกดาวน์นี่เขาปิดห้างเลยเด้ปิดห้างเขาจะเปิดเฉพาะร้านขายพวกเอ่ออาหาร ร้านขายอาหารกับร้านขายยา นอกนั้นเขาปิดหมดเลย แต่ถ้าเป็นอาหารร้านอาหารก็เราโทรสั่งได้เป็นออเดอร์ได้ บ่ให้นั่งกิน เขาบ่ให้เปิดเลยก็บ่ฮู้นะร้านอาหาร อันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน แต่อยู่นี่ดีอย่างหนึ่งนะ เวลาเขามีเหตุอย่างฉุกเฉินนะ เขาจะมีข้อความเด้งเข้ามาในในโทรศัพท์เราเลยเด้ สมมุติว่าข้อความด่วนอย่างสมมุติบางทีเด็กน้อยหาย เด็กน้อยหลง เขาก็จะมีข้อความด่วนขึ้นมาปิ้งขึ้นมาทุกโทรศัพท์ทุกเครื่องเลย อันนี้เมื่อวานนี้ข้อความปิ้งขึ้นมาในโทรศัพท์ป๊าเขาบอกว่าล็อกดาวน์ให้อยู่แต่ในบ้าน ก็ดีเนาะ คนก็สิได้บ่ต้องมานั่งเถียงกันมานั่งหยังกันว่าอุ้ยมันแม่นแท้บ่ข่าวแท้บ่บ่ต้องเถียงกันเขาสิส่งข้อความเข้ามือถือทุกคนเลย ดีดีคัก ไว้แค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวป๊าจะไปฟ้าวไปปลูกให้มันแล้วก่อนเพราะเดี๋ยวฝนมันที่ตกเลยเนี่ย บ๊ายบายบ๊ายบาย